สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ เราจะมาเล่าถึงตำนานสั้นๆของภูตแคระตนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Red Cap Red Cap นั้นเป็นภูตแคระตามตำนานความเชื่อของชาว scotland และชาวอังกฤษครับ โดยเจ้าภูตจิ๋วเหล่านี้มักจะอาศัยอยู่ตามซากปรักหักพังของปราสาท หอคอยร้างโบราณ หรือตามสนามรบเก่าๆ ซึ่งเคยมีการหลั่งเลือดของมนุษย์ครับ Red Cap นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคล้ายคลึงกับ goblin ตรงที่มีนิสัยชั่วร้ายพอๆกัน แต่ว่า Red Cap นั้นจะมีความซาดิสมากกว่า โดยลักษณะเด่นของ Red Cap นั้นจะมีดวงตาสีแดงเหมือนถ่านไฟที่กำลังลุกโชนขนาดใหญ่ ใบหน้าของมันจะเหมือนกับคนแก่ที่มีผมยาวสีขาวโพลน พวกมันมักจะมีนิ้วมือเป็นกรงเล็บอินทรี มีความว่องไวสูง และมักจะสวมรองเท้าบูทเหล็กและหมวกสีแดงตามชื่อของพวกมันครับ พวก Red Cap นั้นค่อนข้างเป็นผู้ที่รักสงบ และมีความขี้อายเป็นอย่างมากครับ พวกมันมักจะย้ายที่อยู่อยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากพวก Red Cap ไม่ต้องการที่จะถูกรบกวนจากแก๊งนักล่าท้าผีที่ชอบเข้ามาทำการรบกวนครับ ถึงอย่างนั้น ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางคนเดียวแล้วก็ ควรที่จะต้องสังเกตและระมัดระวังกลุ่มหินแหลมคม ที่มีรูปร่างคล้ายๆกันไว้นะครับ เนื่องจากนั่นอาจจะเป็นที่อยู่ของพวก Red Cap ที่กำลังออกล่าหาเหยื่ออยู่ก็ได้ครับ ซึ่งเหล่า Red Cap นั้นมักจะคอยมองหาคนที่ออกมาเดินเที่ยวในคืนเดือนมืด และลวงบุคคลเหล่านั้นไปฆ่าครับ หลังจากนั้นพวกมันก็จะถอดหมวกของมันออกมา แล้วนำมาจุ่มเลือดของเหยื่อ เพื่อเป็นการรักษาสีหมวกของพวกมันให้มีสีแดงอยู่เสมอครับ ซึ่งวิธีเดียวที่คุณจะรอดจากเงื้อมือของ Red Cap ได้นั้นก็คือ คุณต้องควบคุมสติให้มั่น อย่าตกใจ แล้วทำการนึกถึงบทสวดสำคัญๆ แล้วทำการสวดบทสวดเหล่านั้นออกมา เพียงเท่านี้ครับ ร่างของ Red Cap ก็จะค่อยๆจางหายไปในอากาศแล้วครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Red Cap ภูตแคระหมวกแดงในตำนาน คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้รายการ BUAY คุย Podcast ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ